วันนี้เราได้อ่าน้ำหวานตุ๊กตามาครับ น้ำดูดน้ำดูดหรืออะไรครับ เอาไปแช่เย็นนะครับ หลังวิ่งออกกำลังกายมาแล้วก็สุดยอดครับ นี่ก่อนแช่เรามาชิมกันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง อืม นี่กระหยัดไม่เย็นไม่แข็งนะ ยังสดชื่นขนาดนี้เลยครับท่านผู้ชม
วิธีนั้นไม่ถูกต้องเกะตรงนี้ครับ อืมไม่ต้องกัดแบบนี้ กัดดิโอกาส
เฮ้ย เอ๊ะ
ท้ายเลยท้ายเลย
กวนกลาง อืม
เลิกเลิกเลิกไม่ต้องเด็กเลิก
หมดไหมหมดไหม
เข้าตาด้วยไอ้
เลิก
กัดกัด
เลิกเลิก
สัส
กัดไง
เลิกโป้โป้
อืมอร่อยไหมครับ
หวานเจี๊ยบไอ้สัส
ครับท่านผู้ชม นี่หลังจากที่เราแช่เย็นไว้หนึ่งคืนนะครับ มันก็จะแข็งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันนะครับ ว่าเป็นยังไงแบบ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ อืมเย็นอร่อยครับ ขนาดเคี้ยวในนี้นะครับ แล้วก็อะไรนี้ อืม อุ้ยมาดูสีม่วงนะครับ อืม รสองุ่นอร่อยครับ โอ้ย กดเลยครับ ด้านล่างซ้ายมือครับผม มีแบบเป็นแพ็คแบบเป็นลังนะครับ จัดเลยครับ ขอบคุณครับ